ค่ะ วันนี้บีจะมาทำต้มเซ่บนะคะ ต้มเซ่บเนื้อนะ อันนี้เป็นเนื้อที่บีตุ๋น ตุ๋นเก็บไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องที่จะทำนะ Nyob zoo phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los hau nqaij nyuj lawv tias ต้มเซ่บ noj no na, mus saib kuv ua kuv ua li cas os. บีจะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ เพราะบีตุ๋นเป็นก้อนเลย ตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ บีก็จะมาหั่นตะไคร้ด้วยค่ะ มาหั่นเครื่องทุกอย่างเลย ไปตั้งน้ำเลยจ้า ใส่เกลือนะคะ ใส่ผงนัว อันนี้นะคะ ผักชีฝรั่ง อันนี้คือได้แล้วนะคะ แล้วก็มาบีบมะนาวเลยจ้ะ ไปดูต้มเซ่บนะคะ เดี๋ยวบีจะแบ่งถ้วยเล็กๆไปใส่พริกนะ